สวัสดีครับสวัสดีครับมาอยู่มาอยู่กับเป็นแคมป์ลูกทีตองพี่ต้อนโอ้ยายปีฮะารปีฮะแม่แต่ไยปีรู้ตวาเปยนไปบ่ออันนี้สามรอยยังไงสามร้อยที่สะาโอ้คนสวยครับของคุริัม่งรับปุริลัมที่นี่ก็เพื่อนเพื่อนตะกินอครับอเยนที่น่หรอบนี่เ็นพกโมทไทยพวกโมทไทยที่นี่เข้ากับมีท่านตะกวนยังแม โรงดังไปทั่วโลกค่ะเอาวิธีอันนี้จะบาทละอันนี้เตาเค่อชิบาทครับอันน้วิธีการกินยังไงเอาจิ้มแล้วเอาเ้าะปากค่ะอันนี้น้ำบอลอันนี้เป็นถ่ายรูปค่ะอ๋อถ่ายรูปซื้อๆนของขขอองงแท้อันนี้ของของถ่ายรูปซื้อๆของถ่าายรูปจ้อันนี้วิธีการกินก็มานั่งพี่พักให้เต็มด้ยครับเนี่ยเนาะแซ่บค่ะแซ่บเลยแซ่บได้เหรอโอเคครับเดี๋ยวผมจะแซ่บไม่แซ่บต้องกินครับอันนี้อันนี้ตะลิงปิงครับ ลิงปีกครับเปีย่ยวครับเีสุดตาสุดตามากมีผักด้วยครับผักเยอะเลยครับออันนี้เป็นเแบบน่ใป็นกา ที่เจ็ดตุนยาหกแปดนที่ปอยางก็มีหลายร้านมาซื้อาหารหลายขบอยู่หน้าสถานีรถไฟสถานีรถไฟปอยัเนี่ยสถานไฟอยู่ด้านหน้าเลยนี่มองตอรกไกินอาหารให้ชุดนี้ก็ท้ารุ